สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับ ในการอัปเดตล่าสุดนะครับของเจ้าตัวนะครับ realme Pad นะครับ เป็นตัวรุ่นนะครับผม RAM 4 ROM 64 GB นะครับผมนี่ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ นี่ก็อัปเดตในวันที่นะครับ ผมก็คือวันที่นี้เลย 9 ธันวาคมครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับของ ROV นะครับ ผมจะลองปรับนะครับว่ามันปรับได้เท่าไหร่นะครับไปที่การตั้งค่าครับ ผมจะไปที่ทั่วไปสูงมาก สูงมากยังปรับไม่ได้นะครับผมใน CPU ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ตัว ผมจะปรับไปที่สว่างสูงสุดให้ดูครับ แล้วก็ frame rate สูงสุด 60 เฟรมสามารถปรับได้แล้วนะครับผม 60 เฟรมคือปรับได้แล้วนะครับ แล้วก็โหมด soft light ยังไม่มีนะครับ โหมดที่กราฟิกสูงครับ ถือว่าโอเคมากครับ กับ CPU นะครับผม G80 ถือว่าโอเคมากครับในการปรับ 60 เฟรมครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะขอเล่นให้ดูเลยครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ
Relax. We will be just fine.
นี่นะครับ เป็นตัว realme Pad นะครับนี่เลย ถือว่าลื่นไหลครับ ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5G นะครับ ผมชอบน้ำหนักตัวเครื่องครับที่ผมใช้มาเกือบๆเดือน ผมรู้สึกว่าตัวน้ำหนักตัวเครื่องก็คือดีมากครับในการใช้งานอันนี้ขอชื่นชมเลยครับกับ realme Pad ครับ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
ตรงนี้ครับคือ frame rate นะครับสังเกต frame rate ดีแล้วครับผมก็คือตอนนี้อยู่ที่59นะครับ frame rate ping ไม่มีครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมว่าเสถียรนะครับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi
Did you just touch me?
ถือว่าโอเคมากเลยครับ
Chivalry is dead.
เสียงลำโพงนี่คือสุดยอดมากครับ4ตัวครับคือแบบสุดๆจริงๆครับ
Yes, I do come here often.
First blood!
Focus, please!
Retreat! You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
Shunizu Bavalhor. Yes, I do come here often.
Did you touch me? Chivalry is dead. Yes, I do come here often.
Frame rate จะอยู่ที่ 59 นะครับสัดส่วนมากนะครับที่ผมเห็น
Did you just touch me? Chivalry is dead.
Your team has destroyed a tower.
Bow before my beauty. This power!
Not so fast.
<laughs> No one can withstand my charms.
You have defeated an enemy. Onslaught.
Must we fight constantly? Can't we have some tea?
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath.
<laughs> No one can withstand my charms.
Bow before my beauty.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Must we fight constantly?
An enemy has been defeated.
Can't we have some tea?
Double kill.
Did you just touch me?
Your team has destroyed a tower.
Yes, I do come here often.
Shut down.
Did you just touch me? Chivalry is dead. This power!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Attack!
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Yes, I do come here often. Attack! This power!
Ultimate.
Rally! Rally! Did you just touch me?
Ultimate.
Chivalry is dead.
Onslaught.
Rest in peace, babe.
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Nice try.
Your team has destroyed a tower. Double kill.
Retreat!
An enemy has been defeated.
ที่ผมเล่นมานะครับก็รู้สึกว่าไหลลื่นนะครับแต่ frame rate ก็อาจยังไม่ถึง 60 ครับถือว่า 59 คือ frame rate คือดีมากครับกราฟิกถือว่าสมบูรณ์แบบครับในการเล่นแต่ก็ไม่ได้แบบสีสันสวยงามเพราะว่าปรับได้แค่แบบธรรมดานะครับหรือว่าสูงสูงมากยังปรับได้ถือว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเล่นเกม ROV แล้วผมว่าผมลองเล่นเกือบๆเดือนละ ROV ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับในการเล่นการ touch สีสันหน้าจอก็สวยงามยิ่งลำโพงเนี่ยสุดยอดครับเสียงดีมากเลยครับผมขอชื่นชมลำโพงนี่เสียงมันจะใกล้เคียงกับตัว Xiaomi Pad 5 ครับผมก็คือโอเคมากในการเล่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ